การจากไปของนักร้องชื่อดังอ๊อด คีรีบูนนะครับ หรือว่าคุณรณชัย ถมยาปริวัฒน์ด้วยโรคมะเร็งเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาครับ สร้างความโศกเศร้าให้แก่คนในครอบครัว คนในวงการ รวมถึงแฟนคลับทั่วประเทศ โดยล่าสุดนะครับ คุณเอิ๊ก ชมนวรรณ ลูกสาวของคุณอ๊อด คีรีบูนได้โพสต์ภาพอาลัยคุณพ่อ พร้อมเขียนข้อความนะครับว่า ลูกคิดถึงคุณพ่อสุดหัวใจ ดีใจที่ได้ดูแล กราบเท้า หอมแก้มกอด หวีผม และบอกรักคุณพ่อจนวินาทีสุดท้ายก่อนคุณพ่อจะจากลูกไป ความรักและคำสอนที่คุณพ่อให้ลูกมาทั้งชีวิตจะอยู่ติดตัวลูกตลอดไป ลูกจะเข้มแข็งและมอบความรักกับคนรอบตัวและทุกสิ่งที่ลูกทำเสมอ พระอรหันต์ของลูก จากนี้คอยเป็นพลังและอวยพรให้ลูกด้วยนะคะ รักและภูมิใจในตัวคุณพ่อที่สุดในโลก จากแฟนคลับ นัมเบอร์วัน ของคุณพ่อตลอดกาล ด้านของคุณปุ๊ อัญชลีนะครับได้เผยความผูกพันวันวานถึงอ๊อด คีรีบูน ศิลปินรุ่นน้องในตำนานยุค แปดสิบ ผู้ล่วงลับครับ โดยเผยว่ารู้สึกใจหายไม่คาดคิดว่าจะเป็นเรื่องจริง ภูมิใจอยู่ในยุคเดียวกับเพื่อนร่วมรุ่นที่เก่งและเป็นตำนานวงการเพลงไทย เขาเป็นผู้ชายที่อบอุ่นและน่ารักมาก และทุกครั้งที่คุยกับเขา เขาเป็นคนคิดบวก เป็นคนที่ให้กำลังใจคน ได้คุณติ๊กชีโร่นะครับ เป็นอีกหนึ่งคนที่ค่อนข้างจะผูกพันกับอ๊อด คีรีบูนครับเผยว่าไม่เคยได้ร่วมงานกัน แต่ค่อนข้างสนิทกัน อ๊อดเป็นศิลปินที่มีเอกลักษณ์เชื่อว่าผลงานของเขาจะอยู่ตราบนานเท่านานครับ
คีรีบูนเนี่ยก็เนื่องจากเขาเป็นรุ่นน้องหลายปีพอสมควรแต่ว่าก็สนิทใกล้ชิดกันอยู่บ้างพอสมควร ก็เจอกันอยู่บ้างแต่ว่าไม่ไม่บ่อยมากครับ ร่วมงานนี่ยังไม่เคยเลยนะครับ
พี่ติ๊กเองแบบชอบเพลงไหนเป็นพิเศษไหมคะของพี่อ๊อด
ก็น่าจะเป็นเพลงรอวันฉันรักเธออะไรแถวๆนี้ครับ ภาพจำของเขาก็คือนักร้องที่มีซุ้มเสียงที่นุ่มละมุนหู แล้วก็ทรงผมลักษณะท่าทางที่มีเสน่ห์เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะพูดนะครับ ชีวิตคนเราเนี่ยมันมันสั้นนักนะครับ แล้วก็ตอนที่ผม ลงใน ไอ จี Facebook นะฮะ ชีวิตสั้นศิลปะยาว ก็หมายความว่า คนเราถ้าเป็นศิลปินเป็นอาร์ติสต์เนี่ยนะครับ มีโอกาสที่จะสร้างงานได้ ก็งานอันนั้นนะจะมีชีวิตอยู่ยืนยาวมากกว่าตัวศิลปินเอง เอ่อ รางวัลฉันรักเธอเนี่ย อย่างไรก็ตามก็คงจะต้องยังยังอยู่คู่ กับวงการดนตรีของประเทศไทยไปอีกตราบนานเท่านานนะครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ